สวัสดีค่ะวันนี้มาอัปเดตที่เล้าไก่อีกนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้พามาดูเนี่ยค่ะอาหยดลงไปแล้ว ตอนนี้มารอกินกันเพียบ ทุกตัวหน้าแดงหมด หน้าแดงแป๊ดเลยแหละ คุ้นด้วยเนี่ยค่ะ จับได้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย น่ารัก เลี้ยงแล้วมีความสุขนะให้ไข่ด้วยแล้วก็ไข่มีประโยชน์ไข่โอเมก้าสาม พอเราเลี้ยงไก่ธรรมชาติเนี่ยมันจะ อยู่แบบแข็งแรงไม่มีโรคโดยไม่ได้ฉีดยาเลยนะเนี่ยให้เขากินโอเมก้าสามเข้าไปดูแลภูมิคุ้มกันให้เขา เนี่ยค่ะหน้าจะแดงมากเลยเนี่ย อารมณ์ดีด้วย ไม่มีเครียด อย่างวันนี้ยังไม่ได้ดูไข่เลย ไข่ไม่รู้มีไข่เยอะไหมวันนี้ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวพาไปดูไข่ กลับตรงไหนล่ะกล้อง บางตัวยังอยู่ในนี่ ขอดูไข่หน่อยจ้าคุณ ขอดูไข่หน่อยจ้า ไหนเธอมีไข่กี่ใบละ ดูหน่อยสิ ดูหน่อยนะ โอ้ยขอดูหน่อยขอดูหน่อย โอ้เต็มรังเลย รังนี้ก็มีเนี่ยค่ะ เอาขึ้นมาสิจ๊ะขึ้นมาไข่ค่ะลูกขึ้นมาเลย ขึ้นมาค่ะขึ้นมา เออนั่นน่ะบอกรู้ด้วย อ่ะไข่เลยค่ะไข่ให้ดูหน่อย ไข่ให้ดูหน่อยเร็ว ไม่ต้องร้อง รอคิวกันเลยค่ะรอคิวขึ้นมาไข่เลย เนี่ยค่ะไข่ไก่โอเมก้าสาม ไข่ไก่ธรรมชาติ ระวังแตกนะเบา มันมีหลายรังค่ะนู้นก็มีนุ่นรอรอ รอขึ้นจะมาไข่ เยอะ แค่นี้กันนะคะสวัสดีค่ะ